สวัสดีครับสำบายดีครับพี่น้องพบกับช่องตลาดนัดวัวออนไลน์อีกคือเก่าเหมือนเดิมครับครับสำหรับวันนี้ครับตลาดนัดวัวออนไลน์ครับเบ้าลุดกับพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคางัวกันอยู่ที่ตลาดนัดชมภูบุตรหนองแก่เด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับพิกัดตลาดนี่กะตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมพี่น้องครับตลาดเพิ่นเปิดทำการทุกวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะผู้ใดสนใจอยากได้งัวก็เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาได้ในตลาดครับแต่ถ้าบ่มีเวลาเนาะครับเนาะอีกช่องทางหนึ่งครับตลาดนัดวัวออนไลน์บ้าวรุดนี่แหละก็จะพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคาไปน้ำกันครับผมมื้อนี้นะครับเนาะบ่เป็นการเสียเวลาเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อพี่น้องครับผมอ่ะเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งงัวตัวแรกชุดแรกน้ำกันครับมื้อนี้ครับผม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับครับเดี๋ยวพามาห้างด้านนี้ครับผมฮะหาอ้อยอาจแน่จังน้อยครับมื้อนี้มาจากโตครับอ้อยอาจ
สิบสองตัว
นี่ตัวไหนเนี่ยครับ ให้ชมงามๆในเปียงครับ <laughs> ครับยืนที่นี่แมนเหมือนเนาะอ่าเดี๋ยวจะพาเบิ่งราคาแต่ละตัวเด้อพี่น้องเด้อครับผม อ่ะนี่ครับ เอา เอาตัวอยู่ไกลเขาก้อนก็ได้ครับนี่อันนี้ว่าจังบาทครับจังสิ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับพี่น้องเอานี่เด้อครับเด้อหมื่นพันห้าร้อยครับผม อ่าอันนี้ครับอ่าเบิ่งเอานะครับพี่น้องอ่าส่วนสูงประมาณอ่าร้อยยี่สิบห้าไปหาร้อยสามสิบครับเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อรุ่นแล้วน่าจะประมาณขวบปีครับผมพี่น้องอ่ะหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับผมอ่ะ นี่นี่ครับตัวนี้เด้อครับบัดนี้ อ่ะเดี๋ยวนะครับเด้อ อันนี้แม่ลูกบ่ อันนี้สาวสามแม่ลูกครับแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ อ่าแม่ลูกลูกแม่พุ่นพี่น้องลูกเพิ่นอยู่ฟังพุ่นเดี๋ยวผมจะพายางอ้วยให้เบิ้งนะครับอ่านี่ครับอันนี้สองหมื่นสามพันบาทครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อครับผมเอานี่ครับอ่านี่ครับแม่ลูกลูกแม่ครับลูกเพิ่นเก่งๆพี่น้องครับผมตัวนี้ครับนี่ครับตัวลูกเพิ่นหนาใหญ่ดีบดดีบดเข้มครับส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกบวกครับผมไปหาร้อยสี่สิบลูกเพิ่นก็สูงซ้ำแม่หรอแม่ท้องว่างเนาะ อ่ะแม่ท้องว่างครับผมลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สอง
ลูกที่สองครับผมพี่น้องแม่ท้องว่างเอานี่ครับ
เอาไปส่งร้านนี้
อันนี้สองหมื่นสามพันบาทเนาะ
ครับ
ครับอ่ะมีตัวใดอีกครับพี่หัด
นี่ตัวนั้นงวดงวดเนื้อซื้อหรอ
อ่ะอันนั้นสายเนื้อว่าจักบาท
ตัวละเท่ากลัวครับ
สาวกลัวกลัวหน่อยกว่าไร
เท่าหาหาร้อยครับเท่าสามหาร้อย
สาว ตัวตัวไหนครับตัวพุ่นสาวสามฮะ อ่าตัวอันนี้สาวหาหาร้อยสาวสามหาร้อยเป็นราคางัวเนื้อเลยเนาะครับนี่ครับ อ่านี่ครับเอา นี่ครับอ่า นี่เด้อครับเด้อสาวหาหาร้อยครับผมสองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับอันนี้เป็นสายเนื้อครับผมพี่น้องอ่าโค้งสร้างใหญ่ๆส่วนสูงร้อยสี่สิบห้าครับผมแล้วก็สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับผมพี่น้องตัวนี้อ่ะนี่ครับอันนี้เพิ่นให้ราคาเนื้อเด้อพี่น้องเป็นงัวเนื้อนะครับเนาะสายเนื้อสายขุนครับผมอ่ะนะครับยกคู่นี่สี่หมื่นเก้าพันนะพี่น้องเอานี่ครับเออเอานี่ครับผู้ใดหาแบบนี้เนาะครับเนาะส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าอันนี้ร้อยสี่สิบห้าครับเอานี่ครับผมเอานี่ครับเอามีแค่นี้บ่ครับ
ครับ
ครับผมเอาฝาก
ก็เป็นงัวเนื้อคือกัน
อันนั้นเท่าไหร่
แต่นั่นตัวละเท่ากลัวคือกันครับ
ครับเท่าไหร่ครับกลัวไป
ตัวละเศร้าสี่
ตัวละสองหมื่นสี่ครับสองแม่นี่เนาะตัวพี่แม่นบ่ อ่าสองแม่นี่ ครับสองหมื่นสี่พันบาทพนะพี่น้องครับผมเอานี่ครับเป็นราคาเนื้อเด้อพี่น้องเด้อครับผมส่วนสูงกับประมาณแม่นี่ร้อยบนสี่ร้อยห้าสิบพุ่นว่าพี่น้องครับนี่ครับสองหมื่นสี่พันบาทครับเบิ้งโตเอาครับผมอ่าตีราคาเนื้อเนื้อหนังเต็มเต็มโตใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องรำโตยาวดีๆนี่ครับเอาตัวนั้นนะครับสองหมื่นสี่พันบาทคือกันครับมีอยู่นี่นะครับเนาะอ่านี่ครับเอา ฝากเบอร์ให้นะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามสามห้าสอง
สามสามห้าสอง
แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่ครับผมอ่ะหอยอาจจากอาสามารถเนาะครับผมเอามันหมานได้พอเด้อ
ครับผม
ครับผมครับครับอ่ะนี่ครับพี่น้องกะเบิ้งกันเอานะครับเนาะราคานะครับอ่ะในนี่ของเขาต่อรองกันได้ทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะผู้ใดมักตัวใดชื่นชอบตัวใดครับผมก็สามารถอ่ะคุยติดต่ออ่ะสอบถามกับเจ้าของเพิ่นได้อีกทีหนึ่งครับเอาขออนุญาตเด้อครับเด้อครับผมอ่ะหวัดดีอ้ายครับผมอันนี้ขายกันไหมเนาะ
ยังครับ
ครับเป็นสายเล่เนาะ
ครับ
ครับอันนี้ว่าจังไดล่ะครับนี่
ว่าไปสามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปด
ครับ
ยกคู่บ่
ครับยกครูครับ
อ่ายกคู่สามหมื่นแปดพันพี่น้องเล่เด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ครับผมสามหมื่นแปดพันบาทสายเนื้อสายขุนครับอันนี้ครับผมเป็นเล่สาวบ่คือจังได
เร่สาวครับ
เล่สาวมันบ่นี่
ครับ
เอาเดี๋ยวเด้อครับเด้ออ่านได้สองแบบแม่นบ่
ครับ
ครับอ่ะเอาไปเลี้ยงก็ได้ร้อยเลี้ยงก็ได้
ครับแม่นี่ห้องแล้วครับเนี่ย
เออ เอาแม่นี่ทองพร้อม
ครับ
ทองจักเดือนละครับ
ห้องเพิ่นว่าใกล้คลอดแล้วเด้
ทองใกล้คลอดแล้ว
ครับ
ครับผมพี่น้องอันนี้เป็นเล่เล่ทองเด้อพี่น้องเด้อครับผมท้องใกล้คลอดแล้วท้องแก่แล้วพนะพี่น้องตัวนี้ครับผมส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบครับผมพี่น้องเอานี่ครับยกคู่ไปสามหมื่นแปดพันบาท ครับเอาส่วนสูงแม่พุ่นกับประมาณร้อยสี่สิบพุ่นเด้อพี่น้องครับผมนี่ครับอ่ะนี่ครับตัวขาวๆเทาๆนี่ครับพี่น้องอ่ะนี่ยกคู่ได้ราคาแยกนี่ให้บ่
ก็มีอยู่ครับ
แยกนี่ว่าจังไหนครับ
แยกกับ ตัวละหมื่น ตัวนี้หมื่นเจ็ด ตัวนั้นหมื่นแปดครับ
ครับผม อ่าหมื่นเจ็ดกับหมื่นแปดครับผมพี่น้องเอา <coughs> นี่ครับเอาตัวนี้หมื่นเจ็ดได้พี่น้องราคาแยกครับผมพี่น้อง เออนะ <laughs> สื่อจำน้ำ <laughs> นี่ครับเอานี่ครับเป็นเล่ทองพี่น้องทองแก่แล้วครับผมนี่ครับเนื้อหนังอ่านี่ครับอ่าขนตีปุยปุยนี่แหละพี่น้องครับแม่นี่ก็โค้งสั่งไงล้ำโตยาวดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมออกจะน่าจะเล่มั่นครับผมตัวนี้เนาะเออนี่ครับเอานี่ครับอ่าตอนนี้เล่เลือดสูงเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับอ่านี่ครับเป็นแม่ทองแล้วว่าสั่นผู้ใดหาแบบนี้อยู่พี่น้องอยากจะได้ครับเบิ่งเอายกคู่ไปสามหมื่นแปดครับผมอ่านี่ครับราคาแยกหมื่นเจ็ดแล้วก็หมื่น
หมื่นแปด
หมื่นแปดอ่ะนะครับมีสองตัวบ่มื้อนี้
ครับ
ครับฝากเบอร์ให้นะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งครับผมห้อยเดจากทางไหนครับ
ครับ ห้อยเสครับธวัชบุรีนี่นะครับ
ห้อยเสจากทวัดบุรีครับผมเอามันหมันนะครับเด้อ
ครับ ครับ
ครับผมครับขอบพระคุณหลายๆครับผมพี่น้องกันนี่ครับ เอฟ ซี ผู้ถามหาเนาะครับเนาะอยากจะได้นะครับร้อยนี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมสายเล่นะครับเนาะมื้อนี้ผมก็มีให้เบิ้งให้ชมครับผมพี่น้องราคาถือว่าพอเอาพอต่อพอฟังเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอานี่ครับเอาหันมาทางด้านนี้สวัสดีครับสวัสดีครับครับพอพันมาเนี่ย เออจักปีแล้วครับ
สี่สองสองปีกว่าเลยครับ
สองปีกว่าขึ้นได้ผสมได้บ่
ครับกำลังติดความทับแล้วครับเลย
กำลังผสมกำลังหัด
หัดครับ
เออเริ่มคาบแล้วเนาะ
แม่นแม่ครับ
ครับเอานี่ครับกำลังเริ่มคาบแล้วพนะพี่น้องครับเป็นลูกพ่อได้ไซใดลูกบ่ครับ
มันก็ดีเป็นบามันแหละครับ
อ่าเป็นบามันเลือดสูงเลือด
ครับเลือดสูงครับ
อ่านี่ครับเอานี่พี่น้องอ่าเบิ่งเอานะครับเด้อต้นโตเพิ่นครับหนอกตั้งๆแนวหลังครับผมพี่น้องคอแข้งขาไข่สองใบดำเสมอคอแข้งขาใหญ่เหือบดีนะครับหน้าตาเพิ่นย่างรอเลยพี่น้องเนื้อหนังอยู่ๆย่นๆครับอ่ะนี่ครับเบิ่งส่วนท้ายครับผมพี่น้องอ่าท้ายต้นๆยนๆนี่แหละเอานี่ครับผมอ่าสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกบวกเนาะส่วนสูงเพิ่นนะครับอ่ะฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่
เปิดไปสี่หมื่นห้าครับผม
สี่หมื่นห้าพัน บาทครับพี่น้องเอานี่นะครับเด้อพอพันครับพี่น้องเอาผู้ใดอยากจะได้ไปคุ้มมูคุ้มฝูงครับผมเป็นพอรับจ้างจับสัตว์ก็ดีแล้วพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่ครับจังซี่นะครับเป็นตาเอาเป็นตาเลี้ยงครับผมพี่น้องเอาไปไว้นะครับเนาะนี่ครับอ่ะคุ้มมูคุ้มฝูงสบายได้ล่ะพี่น้องครับผมนี่ครับเอานี่ครับอ่ะเบิ่งเอาครับผมราคาต่อรองได้
ครับผมราคาต่อรองกันได้
ครับ ครับเอาฝากเบอร์นี้พอ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
หกแปดสองหก
หกแปดสองหกครับผมพ่อ
ยิดบัตรน้องแค่
พ่อจิตหนองแค้นครับผมปทุมรัฐเนาะ
ปทุมราชครับ
ครับผมเอามันหมาในพอเด้อครับอ่ะนี่ครับผมพี่น้องอ่ะจริงๆตัวนี้เพิ่นมีตีเบอร์ไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นอ่านี่ครับ เนี่ยครับเบิ้งตีเบอร์อยู่หน้าขาเลือดลอยเด้อพี่น้องครับผมเอานี่ครับเอา <laughs> นี่ครับเป็นพอเลือดลอยพี่น้องครับผมอ่านี่ครับผมเพิ่งอวยมาเห็นเบอร์ข้างข้างฟังเออพอเลือดลอยเนาะครับ นี่ครับอ่าแต่บ่มีใบมาให้ครับผมพี่น้องอ่ะคุ้มมูคุ้มฝูงสบายเลยล่ะพี่น้องครับนี่ครับอ่าเบอร์ศูนย์หกแปดครับผมพี่น้องเอานี่นะครับ อ่าเพิ่นตีเบอร์ไว้ให้เลือดลอยเด้อพี่น้องตัวนี้พอดีผมเพิ่งมาเห็นฟังนี่ครับผมพี่น้องเอาเมื่อกี้ครับอ่ะ นี่ครับผู้ใดหาแบบนี้ครับผมพี่น้องอยากจะได้กลับมาเบิ่งกันเอาเนาะครับเนาะชุดนี้ฟังทางด้านนี้พอผมพี่น้องกับผมพายางเข้ามาทางในแน่จังหน่อยครับฟังราคางัวเนื้อแล้วก็เอาขายไปครับนี่
บ่
เท่าไหร่ละครับ
ว่ามื้อหนึงนี่ละ
หมื่นหนึ่งไล่เสือพี่น้อง
เออ
เอานี่ครับหนึ่ง
เขาสีดเก้าเตี้ยแล้วมันมาตกลงกัน
บัวครับผมหนึ่งหมื่นบาทพนะพี่น้องเอาไร้เสือเด้อพี่น้องเด้อครับเอาเดี๋ยวนะครับเนาะครับผมอ่านี่ครับเอา
หน่วยกันลุกขึ้นว่าได้สิสีดได้สีดได้ก็ว่าขาย
บัวขีดแล้วแต่ว่าเอาโอ้ยพี่น้องเอานี่ครับไร้เสือหนึ่งหมื่นบาทครับผมราคาห้องอ่าต่อรองได้บ่ในที่หมองเอาเลย
เออ ได้
เออต่อรองได้อีกพี่น้องเอานี่ครับผู้ใดหานะครับเนาะสายเนื้อสายขุนครับผมอยากจะได้ครับเหลือตัวเดียวนี่บ่ครับ
แม่น
มีเบอร์บ่เนาะ
เบิดเสียไปใส่บุ
เออเบอร์บ่มีนะครับเนาะเอาฟังราคาน้ำกันครับ <laughs> เอาฟังราคาน้ำกันครับผมพี่น้องเอานี่ครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับเด้อตัวนี้ครับ เอานี่ครับเอาเดี๋ยวผมจะพายางเบิ้งนะครับ เบิ้งด้านนี้เพิ่นขายกันไป <laughs> ขายกันไปครับเนี่ย
ยังครับ
ครับว่าเท่าไหร่ล่ะครับจังสี่
เปิดที่ที่มา
สี่สิบห้า
แมน
ครับผมอันนี้สายเนื้อเนาะครับเนาะ
แมน
ครับเป็นพอพันธุ์ได้บ่นี่
แมนสายเชิง
เออสายเซิงนี่พี่น้องแม่นบ่ครับแท้งแม่นบ่
แม่น แม่นฮอดเจ้าของ
แม่นครับเจ้าของเมื่อสั่งมา เอาเมื่อสั่งมาเดี๋ยวเนาะ
ก็กล้าเอามาเอามา
แม่นบ่ครับเอา
อยากอายคน
เอานี่นะครับพี่น้องกะส่วนสูงประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกบวกครับผมพี่น้องอายุหลายไปได้ละพอ
ฮะ
อายุหลายไปได้ละครับ
อายุได้สามปีสามปีครึ่ง
สามปีกว่าๆ
แมน
ครับสามปีครึ่งพนะพี่น้องอันนี้พอพันคุ้มมูคุ้มฝูงได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่านี่ครับผู้ใดอยากจะได้เนาะครับเนาะเอาไปจับสัตว์งัวในฝูงครับผมพี่น้องครับอ่าลำโตกับใหญ่ยาวดีหนอกตั้งแนวหลังตรงพี่น้องเอาขอแข้งขางัวบ่มีตำหนิยังดอกครับ
บ่มี
อ่าเปิดราคาไว้เท่าใดก็พอย้ำอีกรอบนะ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันบาท
แมน
ครับอ่านี่ครับบดดีๆเข้มๆเลยแท้งแม่นรับประกันขึ้นได้ผสมได้ครับ
แมน ขึ้นได้แท่งได้
เออขึ้นได้
อยากจับ
เออเสีย
ลูกงามทรงลูกดี
เออครับผมเอาเคยมีผลงานมาแล้วเนาะ
หูตัน ฮะ
มีผลงานมาแล้ว
มีผลงานมาแล้ว
เออตกลูกแล้ววันเถอะ
ตกลูกแล้ว
อ๋อครับผมเอานี่ครับพี่น้องกะต่อรองได้บ่พอราคานี่
ก็ได้ยักน้อยอยู่
เออได้จังน้อยอยู่
อ่า
อ่ามาจากโตครับมือนี่
เอามาเจ็ดตัว
เดี๋ยวตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียว
เอาฝากเบอร์ให้นะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์แปด
ศูนย์เก้าศูนย์แปด
สี่ห้าห้า
สี่ห้าห้า
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปดครับ
พอพดมะยาง
อ่าพ่อพดแม่ยางครับผมอ่า
แมน บ้านบักยาง
ครับผมบั่นมายางพนาพี่น้องเอานี่ครับ
ตำบลเมืองน้อย
ครับผมผู้ใดสนใจอยากจะได้ครับผมอ่ะนี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่าตัวดีๆครับผมคุ้มมูคุ้มฝูงครับอ่านในสองแบบสายเนื้อสายขุนก็ได้ครับแล้วแต่นะครับเนาะเอาผู้ใดจากจะได้นะครับแบบนี้ครับลำโตยาวๆใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องครับให้ผมให้เบิ้งเรียมโตดีๆนะครับเนาะเอานี่เด้อครับเด้อครับสองฟังครับผมอ่ะนี่ครับ <laughs> เอาครับผม เออเออนี่เอา
ลูกสิให้ทำไหนเว้ามากกันน่ะ
ครับผมเอามันหมานเลยพอเด้อครับผมนี่ครับเพิ่นกำลังคุยกันอยู่พี่น้องครับอ่ะเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะครับเนาะสายเนื้อสายขุนงัวงามนะครับมื้อนี้ก็มีให้พี่ให้น้องในเบิ่งกันหลากหลายเด้อครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมพายางมาด้านนี้จักหน่อยนะครับเนาะอ่ะมาปิดท้ายกันทางด้านนี้นะ เอามาเบิ่งชุดนี้ครับผม อ่า เดี๋ยวนะครับเด้อชุดนี้ของผู้ใดเนาะครับนี่เนาะ
เขาเจ้าซื้อฝากเมียบ้านไหมอ้าย
ฝากแม่บ้านครับเพิ่นซื้อไว้แล้ว อ๋อฝากฝากเขาเอากลับให้บ่อ๋อครับเพิ่นฝากเอากลับบ้านมานะพี่น้องตัวละเท่าไหร่รู้น้ำเพิ่นบ่มู
บ่รู้เดะครับ
บ่รู้ราคาเนาะ ครับผมอ่าบ่เป็นหยังครับผมเอ้านี่ครับงัวดีๆผมกับว่าสิพาเบิ่งพี่น้องด้านนี้เด้ครับขายไปครับนี่
ตัวนี้
เท่าไหร่แล้วครับนี่
ว่าสิบสองเหรอครับ
สิบสองครับผมหมื่นสองพันบาทแม่สาวบ่ข้างไหน
แม่สาวเหรอครับ
แม่สาวครับผมพี่น้องหมื่นสองพันบาทพนะร้อยหมื่นสองส่วนสูงร้อยสี่สิบได้แล้วดิครับนี่พี่น้องเอานี่ครับอ่าหมื่นสองพันบาทพนะ เอาเพิ่นเอางัวไป อ่ะมาจากตัวไอ้เหลือจากตัว
นี่ก็แม่ใหญ่
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่พุ่นเนาะแม่ใหญ่พุ่นว่าเท่าไหร่
ตัวนั้นห้องสองสองครับ
สองหมื่นสองอันเนื้อป่ะครับ คือเป็นร้อยเลี่ยงก็ได้
ไปอ่านเนื้อเหรอครับร้อยเลี้ยง
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะครับเด้อครับผมพี่น้องเอาเดี๋ยวผมให้เพิ่นไปก่อนอ่าอันนี้หมื่นสองนะครับเนาะตัวนั้นอ่าสองหมื่นสองเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ครับผมพี่น้องเอานี่ครับสองหมื่นสองพันบาทครับผู้ใดหาแบบนี้นะครับเนาะอยากจะได้ครับผมเอานี่ครับ เออเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่ส่วนสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกบวกครับผมพี่น้องกะเอาอันนี้ท้องว่างบ่ แม่ท้องว่างครับผมพี่น้องกะอ่านได้สองอย่างคือกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอานี่ครับอ่าสองหมื่นสองพันบาทเหลืออยู่สองตัว
เหลือสองตัว
ครับผมฝากเบอร์ให้นะ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
หกศูนย์ห้าแปดครับ
หกศูนย์ห้าสอง
ห้าแปดครับ
โอ้หกศูนย์ห้าแปดครับบ่ได้ยินโทษที่หลายๆเอาครับผมห้อย
ออบครับ
จากไสครับ
เนี่ยร้อยเอ็ดเหรอครับ
อ่าจากร้อยเอ็ดนะครับเนาะเอามันหมานนะครับเด้อครับผมครับอ่ะนี่ครับผมพี่น้องกับเบิ้งบรรยากาศทางโซนด้านนี้ครับสวัสดีครับคุณพ่อขายกันไปนอครับนี่
ขายแล้ว
ขายแล้วจักบาทละพอจังสิ
ขายสองหมื่น
สองหมื่น
เออสมกับแม่ลูก
ป้าเนาะแม่ลูกลูกผู้ลูกเพิ่นกันเหลี่ยมยบๆเลยพี่น้องครับสองหมื่นบาทพอนะอ่ะแม่โค้งสั่งบางอย่างใหญ่ส้นสูงร้อยสี่สิบห้าพุ่นพี่น้องอ่ะขายปิดกันไปแล้วบ่พอ
ขายแล้ว
เออครับมาจากโตมาเนี่ย
สี่ตัว
เดี๋ยวเท่านี้ เออเมื่อเราละที่ <laughs> เอามันหมันนะครับมันหมันนะครับเอาพี่พอเพิ่นขายปิดไปแล้วพนะพี่น้องครับสองหมื่นพนะพี่น้องโอ้โหครับผมสมกันคักครับเอา นี่ครับ เอาสวัสดีครับครับผมมาเบิ่งทางด้านนี้ครับผมมาหาอีแม่เพิ่นได้จังหน่อยสวัสดีครับผมเป็นไงแน่นอนแม่มือนี่
แม่บ่อยากขายว่าขายไปยามใดพี่น้องบ่ได้ไปส่ง
บอกว่าได้ไปส่งเพิ่น
เพราะว่าแม่ขายในราคาเงินสดน้ำสนามได้น้อยๆแม่ก็ขาย
เออครับ
เออวันนี้มันไปไกลแหม
ครับ เออบ่ได้กัน
มีแต่โคราชสระบุรี
ครับอืม
วันนี้เฮาบ่ได้เว้าเมมไว้คือจังพวกเขาขายทิพย์ขายแม่ลูก
อืมครับ
เขาบอกในราคาเงินสด
คุย คุยค่ารถคุยหยังกันเพิ่มได้บ่คันแม่จังซั่น
อันกะโตโตที่ว่ากลามาถ่ายคลิปโตนั่น
ตกลง ครับ เออ
ไปสุรินทร์ก็เจ้าเพิ่มค่ารถให้แม่สองพัน
โอ
แม่ก็เลย้ไปได้
ครับครับนี่แหละกะลองเบิ่งเอาจังซั่นครับตัวใดที่มันไปกันได้เนาะเออครับผมไกลไกลยับใส่กันเอานะครับอ่าบางหม่องนะครับกับคือจังหวะจังอีแม่เพิ่นว่ามันไกลมันไปบ่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ แม่นค่ะ แม่นแม่น ค่ะ มันไกลมันไปบ่ได้ลูก
ครับผมกะลอง
ค่าน้ำมันมันแพง
ครับผม
มันมีแต่ทางไกลที่โทรมา
<laughs> ครับ แม่นบ่เออครับเอาฟัง
อือ มีแต่ลูกค้าเจ้าอยู่โคราชเอ่ยอยู่
<laughs>
สุรินทร์เอ่ย
ครับ
อยู่อันอันศรีเกษ
เออ
วันนี้เขาไปมันก็ค่าบวกไปอีกแม่บอก
ครับ หาหาลังเทื่อก็ลงภาคกลางไปเลยสิครับเออครับก็เอาหม่องใดไปกันได้เนาะครับเนาะหยับใส่กันเอาก็คือว่าล่ะมื้อนี้อีแม่มีจักโตล่ะครับนี่
แม่มีหลายตัวอยู่เด้อลูก
หลายโตอยู่มันบ่ครับจังสายเล่สายหยังจังซี่ได้แม่ของแม่บ่
แม่น
ว่าโตละจักบาทครับมื้อนี้
ห่วยกันแม่นลงคลิปแม่ก็สิเว้าไว้ว่าตัวละเศร้าสี่พู้นแหล้ว
สาวซี
อ่ะ
อันนี้ท้องว่างบ่
ว่างค่ะเพราะว่าแยกลูกมัน
อ่าแยกลูกไปแล้วท้องว่างพี่น้องอ่าสองหมื่นสี่พันบาทลำโตเงาครับผมส้นสูงร้อยสี่สิบบวกบวกเอานี่เด้อครับเด้อทางผลย่าไอ้ห้อยสี่แปดเพิ่นกำลังไทยอยู่พี่น้อง <laughs> เอานี่ครับอ่ะนี่ครับสองหมื่นสี่พันบาทพะนะอ่ะแม่จังสี่ล่ะ ครับ <laughs> เอา นี่ครับนี่แม่เพิ่นก็กำลังยืนคุยอยู่พี่น้องกะมีพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งงัวเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ครับ อืม <coughs> เอานี่ครับสองหมื่นสี่พันพะนะพี่น้อง
เหนียวมัน
อ่ะครับผม
เอาแม่ไอ้มากว่าครับ
เอา เออนี่ครับเพิ่นกำลังมาเบิ่งพอดีพี่น้องครับ
แม่นหาลูกว่าลอยว่าเท่าไหร่ปล่อยไปอยู่นี่ก็กินแม่อยู่นี่
อ่ะ อ้าว เอา นี่ครับเบิ้งบรรยากาศการต่อรองการซื้อขายเลยพี่น้องกะนี่แม่เพิ่นขายงัวไปน้ำนะพี่น้องเนาะกะให้เบิ้งกันราคาแต่ละตัว ครับ อืม ครับ เออ ครับ
ไปยายจอย
อืม
แม่ไปเรียนสาวหุ่นแม่
เอาเอาอันนี้เป็นเป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องครับผมกะนี่ครับแม่ลูก อ่ะนี่ครับแม่ลูกครับผมพี่น้อง ครับ อ่ะ
หาแม่ไปกินลูกไปไปไปกินนมนะแม่มึงไป
นี่ครับ เออ นี่ครับเอา แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้องกะคู่เล่ ครับ ครับนี่ครับให้เบิ้งนะครับเนาะคู่นี้ครับตัวย่างดีคือกันเนื้อหนังหนาๆใหญ่ๆตันๆนี่แหละพี่น้องครับอ่ะครับผมกะเพิ่นกำลังมาเบิ้งอยู่ครับผม เอา นี่ครับเอาเบิ้งตัวลูกด้วยพี่น้องเนื้อหนังหนาดีครับผมสายเล่ครับผมพี่น้อง อ่ะ
แม่
ครับแม่แม่วายจักบาทแล้วครับคู่นี้
ผู้นี่แม่ว่าเศร้าแปด
สาวแปดครับอ่าสองหมื่นแปดพันนะพี่น้องครับอ๋อนี่ครับสองหมื่นแปดพันบาทครับ <laughs> อ่ะ นี่ครับอ่ะเพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่พี่น้องกะนี่ครับไอ้แม่เพิ่นอ่ากำลังคุยราคากำลังเบิ่งกันอยู่เนาะแม่เนาะครับเอาให้เพิ่นคุยกันก่อนครับผมพี่น้องกะเอา ครับผม อ่ะ นี่ครับสองหมื่นแปดพันบาทอันนั้นอันนั้นสองหมื่นสี่ครับตัวเพิ่นกับสองหมื่นสี่ป่ะแม่
ค่ะค่ะ
สองหมื่นสี่คือกันเอาฝากเบอร์ให้ก่อนได้แม่
นั่นนั่นไอไปไทยตัวนั้นแม่มัน
ตัวตัวไหนครับ
อ่ะ
ตัวนี้บ่
เออเศร้าหา
สาวห้าเป็นแม่จังไหนครับ
ตัวแม่
อ่า ท้องจักเดือน
ท้องในสี่เดือนกว่า
ท้องสี่ ท้องในสี่เดือนกว่าหาเดือนพะนะพี่น้องเอาตัวนี้ ตัวนี้สองหมื่นห้าครับผมพี่น้อง เอานี่ครับสองหมื่นห้าพันบาทเป็นแม่ท้องมานะพี่น้องครับท้องในสี่เดือนกว่าๆแล้วจะหาเดือนส่วนสูงประมาณร้อยสี่สิบอยู่ดอกพี่น้องบวกลบลำตัวนี่ยาวดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอานี่ครับอ่ะอันนี้ก็จะออกสายเล่ขึ้นกันครับผมพี่น้อง นี่ครับผู้ใดหาแบบนี้เนาะครับเนาะเนื้อหนังหนาๆตันๆครับผมลำโตยาวๆเด้อพี่น้องครับเอานี่เด้อครับเด้อครับผมสองหมื่นห้าพันบาทครับที่เมียเพิ่นอ่ะแม่เพิ่นจะมีส่วนใหญ่จะเป็นสายเนื้อเนาะครับมาให้เด้อครับ เอา <coughs> เอา เอออ่ะ นี่ครับเบิ้งซาวขายลอตเตอรี่แบบที่นี่ ครับผมเอายิ้มหันมายิ้มนะแม่ครับโอ้ยออกกล้องได้ไหมเนาะ
เข้าใจว่าออกลูกน้องไม่มีแต่เต้นเหมาเหมา
เออ แม่นบ่มันสิเมากันได้จังได๋หนาว่าหันมาหากันเนาะเฮ้ย
ยิ้มมาออกยิ้มไปใส่แล้ว
เนาะ เอานี่แม่ฝากเบอร์ให้ผมนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งห้าสอง
หนึ่ งห้าสอง
นานหน่อยกว่าจะได้มานะครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
เจ็ด
หนึ่งเจ็ด
แล้วก็มากันเป็น
ศูนย์ครับ
อ่าหนึ่งเจ็ด
ประจำแต่ก็ไม่ได้มาทุกนัดนะครับไม่ได้มาทุกนัดกัน
ศูนย์ เอามาอีกรอบได้ไหม
ศูนย์แปดห้าหนึ่งห้าสอง
ศูนย์
ถ้าในหอในห้างได้
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
อ่าครับผมศูนย์แปดห้าหนึ่งห้าสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับผมอ่ะ
รับใช้กัน นะครับคุณภาพไม่ผิดหวังนะครับ
ครับผมเอามันมาได้แม่เด้อ
จ้า
ไม่เหมือนใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร
ครับอันนี้สีซื้อตัวไหนแม่
จักจังหวัดหรือว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ไส
ครับผมท้าเลยครับ
เฮ้ยก็เทียดวงดีมีน้ำกัน
ท้าหลวงพ่อครับ ใน
นี่ครับ
เจ้า
ประเทศไทย
เพราะราคามันหลายเดียวมันสุดละหลายแม่ลูกสุดละ
ไม่มีใครเหมือนนะครับ
เออ
ห้าร้อยห้าสิบ
รับประกันให้อยู่แล้วครับ
เออ ครับผม
ถ้าไม่หามาเงินห้าร้อยบาท
เอามันหมานนะแม่เด้อครับผม
จ้า
ได้เลย
ครับผม
เอาแม่ไอ้เอาแม่
ครับผม
ไม่มีใครจะมานั่งโฆษณาอย่างผมนะครับ
เอานี่แหละครับบรรยากาศครับผมพี่น้องกันหันมาทางด้านนี้นะ
ซื้อหนึ่งร้อยถ้าไม่หาไม่เอาเงินห้าร้อยเนี่ย
ครับ เอา ครับ
มาใช้แดดก่อนครับใช้แดดก่อน
ไม่มี ไม่มีใครจะมานั่งโฆษณาอย่างผมนะครับ
ครับผม อ่ามาเบิ้งตรงนี้ครับผมพี่น้องครับ
ตายสามหนเกิดมาก็ยังไม่มีใครจะมานั่งโฆษณาแบบนี้ไม่มีหรอกครับ
อ่ะนี่นะครับเด้อ อันนี้เป็น แม่สาว
สาวครับ
ครับแม่สาวแดงดีๆสีเข้มๆนี่นะพี่น้อง
เชิญครับในห้อยครับ เชิญเลย
ครับเอาเดี๋ยวนะครับเด้อผมมาอวยมาทางด้านนี้มันย่อนครับผมพี่น้อง
วัวสิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนครับอ่าเป็นแม่สาวสิบสี่เดือนพนะพี่น้องครับผมตัวนี้ส่วนสูงส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบน่าจะได้ครับผมพี่น้องเอานี่เด้อครับเด้อครับเป็นแม่สาวหัวโล้นกีบหูดำๆนะครับเนาะบดดีอยู่เด้อพี่น้องอันนี้ก็ได้แดงดีสีเข้มกกหางใหญ่เครื่องดำครับผมอ๋อนี่ครับอ๋อนี่ครับจักเดือนครับอายุเพิ่น
สิบสี่ครับ
สิบสี่เดือนครับเอาฟังราคานะครับว่าเท่าไหร่
อยากได้สิบสี่ครับ
อยากได้สิบสี่ครับหมออันนี้คือมองอยากเนาะครับผมอ่านี่ครับต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อหมื่นสี่พันบาทเป็นแม่สาวครับผมพี่น้องเอาแม่นี่แดงดีสียางเข้มเลยครับมีตัวเดียวนี่บ่
บนตัวหนึ่งย่างไป
เอาไป <laughs> เออเอาฝุ่นตัวหนึ่งไปฝุ่นครับผมพี่น้องเอาหมื่นสี่พันบาทพนะพี่น้องมองเพิ่นอยากได้ครับผมอันนี้ก็ต่อรองได้ล่ะเพิ่นว่า
ได้ครับต่อรองได้ครับ
ครับ เอา
ว่าไก่กับส่งให้คือเขา
เออบ่ไก่ส่งให้นะครับเนาะอ่านี่ครับคุยราคาต่อรองพูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมหมื่นสี่พันบาทเนาะเอาเพิ่นไปทางพุ่นแล้วตัวนั้นเอาฝากเบอร์นะครับ
อ่าศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
เก้าสามสองศูนย์
เก้าสามสองศูนย์ครับผมอ่าหอยเจเนาะครับเนาะ
เมียน ครับผม
บางคนปวดหัวเข่าปวดหลัง
ครับผมเอา มันมาเด้อครับเด้อครับ
ครับขอบคุณ
นะครับ
ผมครับผมครับ
หลายๆครับผมครับ
เช่นครับกระโดดกระโดดครับเช่นครับ
ผมครับครับ คือ เอา นี่ครับหันมาทางด้านนี้นะครับสวัสดีครับครับผม
แขนขาอ่อนแรงไม่มีกำลังนั่งแล้วไม่อยากลุกครับ
เป็นจังไงครับนอทางนี่
ลุกแล้วไม่อยากนั่งครับ
เป็นแม่สาวครับผม
ก็ขอเชิญได้เลย
อ่ะ
อย่างเดียวไม่ได้สนหยังดอก
นะครับ เชิญเลย
นี่ครับ
กินเก่งคัก
อ่ะ เออนี่ครับเอา
เชิญได้ทานได้ทุกคนนะครับ
เอานี่นะครับเด้อครับผม
ตอนนี้เก็บในกระทะแล้วนะครับ
อันนี้ แม่สาวพนะพี่น้องตัวนี้ครับผมอ่ะนี่ครับจักเดือนครับ
สีบ่สองปีแล้ววะจ้า
สองปีครับผมพี่น้องอ่าเป็นแม่สาวพร้อมผสมอายุสองปีส้นสูงประมาณร้อยสามสิบน่าจะได้เด้อพี่น้องครับนี่แหละเอาแดงดีสีเข้มโบดดีโบดจัดคือกันครับนี่ขอแข้งขาหน้าตาเพิ่นหัวล้นๆลุ้นๆนี่แหละพี่น้องครับตัวนี้เขาว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ความผสมจ้า สิบสามเก้าร้อยจ้า
หมื่นสามพันเก้าร้อยบาทครับนี่เด้อเอาผู้ใดหาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมอ่าเบิ่งเอาครับผมพี่น้องครับ
กินเก่งคัก
เออนี่ครับกำลังคุ้มกินอยู่ครับชุดนี้กับแมนเนาะ
แม่นแม่น
ครับผมอันนี้ว่าตัวละเท่าไหร่
ตัวนี้ห้องสิบสามเก้าร้อยกัน
สิบสามเก้าร้อยคือกัน
แม่นครับเหมากันได้ตัวละสิบสามเก้าร้อย
เออ ราคาเดียวกันหมดเลย
แม่นครับผม
แม่นจ้าสามตัวนี่
ครับอ่ะ ราคาเดียวกันครับผมพี่น้องตัวละหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่สาวครับผมพี่น้องพูดดิอ่ะ
แม่สาว
ครับ
แม่สาวพร้อมผสมสองตัวแยกลูกตัวหนึ่งจ้ะ
อ่าแยกลูกตัวหนึ่งครับผมอ่านี่ครับแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อครับผมส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับผมพี่น้องอ่าผมตีตั้มไม่ให้จริงๆอาจจะสูงก็นั่นอยู่ครับนี่นะครับเด้ออันนี้ก็เป็นแม่แยกพนะพี่น้องตัวนี้ครับผมเอานะครับแยกลูกท้องว่างเนาะครับเนาะอันนี้ครับท้องว่างหัวโล้นครับผมพี่น้องเอาเห็ดเขาให้แล้วครับเบิ่งเอานะครับตัวสามตัวนี้ราคาเดียวกันหมดเลยครับหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทราคาต่อรองได้ อ่าต่อรองได้อีกพนะพี่น้องครับผมเอาฝากเบอร์ให้นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสามแปด
เก้าสามแปด
หกหนึ่งสองสองค่ะ
หกหนึ่งสองสองครับผมห้อย
ค่ะ นิ่มจ้า
ห้อยนิ่มจาก
สารคาม
สารคามนะครับเนาะเอาพอกันทุกรอบแล้วพี่น้องครับผมมันมานะครับเด้อครับผมครับครับผมครับเอานี่ครับอ่ะ พาเบิ้งทางด้านนี้ครับผมพี่น้องกลับไปเบิ้งหาพ่ออ่ะอันเอกแน่จังน้อยครับผมอ่ะเบิ้งชุดงัวอ่ะราคาแบบเบาๆครับผมพี่น้องให้พี่ให้น้องในเบิ้งกันชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มตะเกาพ่อเพิ่นมีให้สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับครับมื้อนี้เป็นยังไงเนาะพ่อ
ตัวนี้ก็ตัวละหมื่นนะเขา
ตัวละหมื่นครับมีมาจากตัวพอมื้อนี้
มีเจ็ดตัว
เจ็ดโต
พันสองตัว
เก้าพันสองโต
ห้าตัว
ตัวละหมื่นห้าตัวเด้อพี่น้องครับผมอ่ะนี่ครับชุดนี้นะครับเนาะเป็นชุดอ่าตั้งคอกตั้งฟาร์มได้พี่น้องครับผมอ่ะตัวตัวละหนึ่งหมื่นบาทนะครับเนาะเป็นแม่สาวครับผมพี่น้องอ่านี่ครับรุ่นเล้านะจะปีน้อยๆได้พี่น้องเด้อครับผมนี่ครับอ่านี่ครับเอาสองตัวนี้ก็จะเป็นสาวพร้อมผสมเนาะ
แมนแมนผสมตัวนี้เป็นสัตว์เลย
ครับนี่ครับ เออตัวใดครับตัวนี้บ่
แมน
ตัวนี้กำลังเป็นสัตว์อยู่พอดีพี่น้องครับ
สัตว์หนาจังครับ
อ่านี่ครับส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบครับผมพี่น้องเอานี่ครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าไปหาหนึ่งร้อยสี่สิบเด้อส่วนสูงเพิ่นครับเอาโบดดีคือกันทุกโตเลยพี่น้องครับ
ขายได้ครับตัว
อ่ะนี่ครับตัวนี้กับโบดจัดเข้มเต็มเลยครับ
ละหมื่นนี่
อ่ะนี่นะครับเด้อครับผมเอานี่ครับส่วนสูงกับประมาณร้อยน่าจะร้อยสี่สิบครับผมร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบครับอ่านี่ครับตัวนี้เอาลำตัวยาวๆติดสายกระทบเครื่องดำอ่ะตัวนี้ตัวละหมื่นเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับอ่ะ
นี่ตัวงาม
หมื่นหนึ่งครับผมพี่น้องหนึ่งหมื่นบาทมีอยู่นี่ห้าตัวครับผม
ห้าตัว
อ่านี่ครับเอา
ตัวละเก้าพันสองตัว
เอาเดี๋ยวนะครับผมพามาเบื้องด้านนี้ครับผมมันย้อนแสงนี่ครับตัวละหนึ่งหมื่นบาทนะครับเนาะชุดนี้บาทที่นี่คู่นี่ตัวละเก้าพัน ครับผม <coughs> อ่ะชุดนี้นะครับเนาะคู่นี่สองตัวนะครับเด้อพี่น้องครับตัวละ เก้าพัน บาทมีอยู่นี่สองตัวครับอ่ะนี่ครับส่วนสูงก็น่าจะประมาณร้อยยี่ได้เยอะพี่น้องครับผมนี่แหละครับอ่ะนี่ครับผมนี่ครับ เก้าพัน บาทราคาต่ำหมื่นนะพี่น้องหลักพันนะครับเด้ออันนี้ครับนี่ครับอ่ะมีอยู่นี่สองตัวโตดีครับผมเลี่ยมโตเพิ่นดีอันนี้ดำเหลี่ยมดีเด้อพี่น้องครับผมโบจัดอ่ะนี่ครับอ่ะนี่ครับเอาชุดนี้มีทั้งหมดเจ็ดโตนะครับเนาะครับผมยกได้แยกได้ครับราคาคุยต่อรองกันได้เนาะพ่อ
แม่น แม่นครับแม่น
ครับเอาฝากเบอร์ให้นะครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้าห้า
แปดห้ ห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปดครับผม
พอเนี่ยครับโทรเข้ามา
อ่ะพ่ออเนกจากรักภักดีฟาร์ม
แล้วก็ฝาก ฝาก เอฟ ซี นะครับเลือดร้อยอยู่ในฟาร์มกับพร้อมที่สิขายครับ
ครับผม อ่านี่ครับ
ราคาหลักหมื่น
เออ
มีทั้งแม่ลูกแม่สาวครับ
ครับผมอ่า
ติดต่อได้ครับผม
เออเอานี่เด้อพี่น้องครับผมในคอกในฟาร์มเพิ่นมีไห่นะครับเนาะเป็นอ่าเลือดลอยเด้อพี่น้องเด้อครับอ่าฟาร์มใหญ่นะครับเนาะอ่า
มีทั้งแม่ลูกแม่สาว
นี่ครับอ่านี่ครับอยู่บ้านหนองตื้นครับผมพิกัดกาแถวอ่าวิไลเกษตรสารคามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับผมเอาไปคุยคุยราคาแล้วก็ไปเบิ้งหน้าคอกหน้าฟาร์มได้
ครับ
ครับผมเอามันหมานได้พอเด้อ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับครับเอามันหมานครับครับนี่แหละพี่น้องกะเอาเบิ้งบรรยากาศการซื้อขายการต่อรองครับผมเอาเดี๋ยวผม เออนี่ครับผมชุดนี้นะครับเนาะตัวละหมื่นบาทตัวละเก้าพันครับผมพี่น้องก็เป็นชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มเบิ้งกันเอาเด้อครับเด้อครับ เอาเดี๋ยวผมพาขยับมาด้านนี้ครับผมมาหาห้อยตั้มปิดท้ายกันแน่จังน้อยสวัสดีครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับมื้อนี้
แม่ลูกครับแม่
แม่ลูกเอาเดี๋ยวนะครับเด้อเอาฟังนี่มันย้อนแสงพี่น้องไว้ลูกมาทางนี้เดี๋ยวว่าครับแม่ลูกลูก
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่เนาะอ่านี่ครับแม่ลูกลูกแม่ครับผมพี่น้องอ่ะครับผมปล่อยเล็กก็ได้ครับนี่ครับตัวลูกเพิ่นลูกพอสองเดือนไหมครับน่ะ
บอครับลูกประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งครับตัวลูกได้เดือนหนึ่งนะพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่แม่นี่บดดีจัดเข้มครับผมพี่น้องส้นสูงร้อยสี่สิบห้าไปหาร้อยห้าสิบครับอ่ะนี่เด้อครับเด้อครับลูกที่ไหนเพิ่นครับ ลูกตัวที่สอง อ่านี่ครับลูกที่สองเพิ่นพนะพี่น้องเอาเพิ่นตอนลูกมาอยู่นี่ครับเป็นลูกแม่ได้อพี่น้องลูกพอได้ลูกบ่
ลูก บ่มีผัวครับ
อันนี้ลูกบ่มีพอพอบ่รับผิดชอบเออนี่ครับเอาพอว่าชัดเจนพนะพี่น้องลูกพอว่าชัดเจนพอว่ารับผิดชอบครับผมพี่น้องเอาแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อคู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับนี่ครับเอาเบิ่งอันเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมพูดได้หาแบบนี้ครับร้อยเรียงโบดยกสูงยกดีเด้อพี่น้องอันนี้ก็ได้ขอแข้งขาเพิ่นนะครับถุงเท้าดำยกสูงได้ล่ะตัวนี้ครับสองหมื่นเจ็ดพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อย บาทครับเอามีแค่นี้บ่มือนี้
แม่นครับ
ครับผมเอาฝากเบอร์ให้นะครับ
ศูนย์เก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสาม
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
สี่หกหนึ่งครับ
สี่หกหนึ่งครับผมอ่ะหอยต่ำเด้อพี่น้องเอามันหมันเด้อครับเด้อครับมาทักทายเพิ่นทางนี้นะพี่น้องมาที่นี่เหมือนไปนอไอ้ของเขา อ่ะ เดี๋ยวเด้อครับเด้ออันนี้เป็นยังไงแม่ลูก
แม่ลูกครับ
ลูกพุ่นดอกบุลูกเพิ่นลูกลูกแม่เนาะ อ่าแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องครับผมอันนี้ลูกจักเดือนนะครับเนี่ย
เดือน
นี่ครับลูกได้เดือนแน่ๆพะนะพี่น้องตัวหลังแตกดีๆครับผมพี่น้องเอานี่ครับตัวลูกเพิ่นอ่ะนี่ครับแตกมาหยาเลยส่วนหลังครับเอาแม่นี่ก็บดดีบดจัดเข้มคือกันครับผมพี่น้องโค้งสางใหญ่สูงประมาณเท่าไหร่หอยออด
ร้อยสี่สิบขึ้นอยู่ที่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบบนร้อยสี่สิบห้าผลบอกพี่น้อง อ่ะนี่นะครับเด้ออ่าประมาณร้อยสี่สิบห้าครับนี่ครับอ่าติดไซกระทบครับโค้งสางใหญ่ยาวครับเฟรมดีเด้อพี่น้องครับผมบ่ต้องห่วงเลยครับนี่ครับบดดีบดจัดบดเข้มคือกันครับผมพี่น้องเอานี่อ่ะมายืนฟังนี่ลูกเออครับผมอ่ะหยุดก็ดีละเอานี่ครับอ่าเบิ้งเลี่ยมโตเพิ่นเอานะครับเนาะคู่นี้ห้อยออดเปิดไลฟ์ไปไหนครับ
เปิดไว้เศร้าเก่าครับ
สองหมื่นเก้าพัน บาทเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะครับเนาะลูกเด็กประมาณสองเดือนพะนะครับผมแม่โค้งสร้างนะครับยางใหญ่เฟรมยางใหญ่เลยเด้อพี่น้องครับผมติดสายกระทบบ่ต้องห่วงครับในเรื่องของโค้งสร้างเนื้อหนังต้นโตเพิ่นโค้งขาวใหญ่ดีครับอ่านี่ครับแนวหลังกับตรงๆครับลูกที่ใดก่อน
ลูกที่สอง
ลูกที่สองพะนะพี่น้องเอานี่ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมเศร้าเก้าลักสองครับผมพี่น้องไต่สามต่อรองกันได้เนาะอ่านี่ครับมาที่นี่แม่สาวบ่
แม่มัน
<coughs> อันนี้แม่ท้อง ท้องจักเดือนนะครับ
หกเดือนกว่าครับ
ท้องได้หกเดือนกว่าแล้วใส่พอได้ไว้
ค่อมโตไว้
อันนี้ผสมโตพี่น้องอ่าส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกบวกเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่ท้องท้องหกเดือนแล้วว่าสั่นครับสาวท้องแรกได้ป่ะนี่ อ่าสาวท้องแรกครับผมอ่ะเบิ่งเอานะครับ
นมลงเหรอ
เออนี่ครับนมกำลังเริ่มลงแล้วครับผมพี่น้องเต้าเริ่มเริ่มตั้งแล้วแหละ นี่ครับตัวนี้เขาเปิดไว้หลายไปไหนครับ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพัน บาทครับผมพี่น้องนี่นี่ครับเอานี่ครับเบื้องหน้าตาเบื้องคอแข้งขาเนื้อหนังครับผมพี่น้องเอาเล็บนะครับเนาะเบื้องบั้นท้ายครับผมกกหางใหญ่เครื่องดำลำโตกับยาวใหญ่ดีโค้งสร้างก็ดีเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่สูงอ่ะร้อยสี่สิบบวกบวกได้เนาะครับผมผมตีตามไม่เด้อพี่น้องจริงๆอาจจะบวกหลายอยู่ฮอดร้อยสี่สิบห้าน่าจะได้พุ่นละครับนี่ครับอ่า นี่แค่นี้บ่เอาครับผมตัวนี้บ่แม่นเนาะ
แม่น ว่าแม่น
อ่ะฝากเบอร์ให้นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสามหก
สามสามหก
เจ็ดสองสองสี่
เจ็ดสองสองสี่ครับผมหอยออดเนาะครับเนาะครับผมเอามันหมันเด้อครับเด้อครับผมครับนี่ครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งปิดท้ายครับวันนี้บ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่บ่ตัวนี้ของผู้ใดเนาะครับ บ่มีเจ้าของอ่าตอนไปน้ำกันเลยเด้อคันห้อย ห้อยตั้มเอาขึ้นรถไปรถกันยังตั้ง เอาเจ้าของบ่มีครับผมพี่น้องกะเอาสำหรับมื้อนี้ครับผมบรรยากาศนะครับทางตลาดอ่าชมพูบุตรร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องครับผมเบ้าลุดกะจะยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผมติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ